สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ทุกท่านก็วันนี้ใครว่างเข้ามาเช็คดวงนะ เช็คพลังงาน มาฟังกันเพลินๆได้นะคะ ถ้าหากว่า มีคู่แล้วไม่มีปัญหาหรือตอนนี้โสดมากมาย ไม่รู้จะ คิดว่าใครจะเข้ามาคุยหรือเปล่า มีคนเข้ามาจีบหรือเปล่านะ เข้ามาเช็คดวงกันเผื่ออาจจะตรงกับพลังงานของท่านหรือความเป็นอยู่สิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตท่านก็เป็นได้นะ ในคลิปนี้จะพาทุกคนทุกท่านมาดูว่า ความรักที่จะเกิดขึ้นนี้นะ มันจะเป็นในทิศทางใดนะ ดูแล้วอะ จากพลังงานที่ได้เจอณตอนนี้นะคะ รู้สึกว่า เดี๋ยวคุณจะได้เจอเหตุการณ์ที่มีคนเข้ามาช่วยเหลือให้กำลังใจอะไรต่างๆนานาอยู่นะ น่าจะเข้ามาช่วยเหลือคุณ แล้วก็อาจจะเกิดในเรื่องราวของความรู้สึกดีๆตามกันมา อาจจะเกิดในเรื่องของความผูกพันความสัมพันธ์ การไว้เนื้อเชื่อใจ การประทับใจกันเกิดขึ้นนะ แล้วก็มันมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันมาในอนาคต หรือว่าถ้าหากว่าคุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วนะ ลองมาดูกันต่อว่า ต่อไปสถานการณ์มันจะเติบโตไปทางใด แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนเกิดขึ้นนะ อย่างแรกเลยนะคะที่ดูได้ชัดเจนคือจะมีการเข้ามา ไม่ว่าจะช่วยเหลือกัน บางทีอาจจะทำงานร่วมกัน หรืออาจจะไม่ได้เป็นสายงานเดียวกัน แต่มีการเกี่ยวข้องที่จะมีเรื่องของเรื่องราวของการช่วยเหลือ support ในเรื่องของ ต่างๆได้เช่นกันนะคะ บางทีบางครั้งคุณอาจจะ มีเรื่องไม่สบายใจอยู่ หรือเขาอาจจะมาช่วยอะไรที่คุณทำไม่ถนัดนะคะ นั่นแหละก็อาจจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีงามต่อกันไปนะ แล้วรู้สึกว่าในอนาคตคุณกับเขาเริ่มจะมีโครงการหรืออาจจะทำอะไรร่วมกันโดยที่ไม่ได้ตั้งใจก็ได้ว่าจะให้มันเกิดขึ้นแบบนี้ แต่เดี๋ยว เหตุการณ์มันจะพาไปนะ ให้คุณกับเขายังได้ติดต่อกันอยู่ แล้วก็ยังมีอะไรที่ร่วมทำกันอยู่นะคะ นั่นแหละมันจะเป็นไปแบบนี้เกิดขึ้นเนาะ แล้วหลังจากนั้น ถ้าหากว่าคุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว ได้เคยร่วมงานกันแล้ว หรือช่วยเหลืออะไรกันไปแล้ว แต่ว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่ห่างหายกันไป ไม่ว่าจะ เขาอาจจะ อยู่ห่างไกลคุณนะ คือบางทีบางครั้งตอนที่เจอกันครั้งแรก เขาก็อาจจะมาจากที่อื่นแล้วก็มาเจอคุณ แต่ก็ด้วยภาระหน้าที่หรือความจำเป็นที่เขาอาจจะต้องห่างไกลคุณไป หรือกลับไปอยู่ที่ที่เขาอยู่ ที่มันมีความห่างไกลจากคุณนั่นเองนะ ก็อาจจะทำให้ขาดการติดต่อ ขาดการพูดคุยหรือพูดคุยกันน้อยมาก ไม่ได้เจอหน้ากันแน่นอนนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์อะไรให้วนกลับมาเจอกันอีกทีอีกครั้งหนึ่งนะ คนคนนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่ ความสัมพันธ์ที่ถ้าหากว่าเขามีความรู้สึกดี มีความมั่นคงนะ ต่อความรู้สึก จริงใจกับคุณนั่นเองนะ แล้วรู้สึกว่าเขายังประทับใจคุณอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่ มีความเก่งในเรื่อง ราวต่างๆ ในเรื่องของการทำงาน การตัดสินใจ หรือเป็นคนที่ทำงานคล่องแคล่วว่องไวก็ตาม เขามีความชื่นชอบคุณอยู่ในใจนะ ไม่ว่าเขาจะเคยบอกคุณไปหรือยัง แต่ดูๆแล้วเขาน่าจะยังไม่ได้พูดในเรื่องของความประทับใจที่เขามีให้กับคุณนะ รู้สึกว่าเขาจะเก็บไว้ในใจซะมากกว่า เขาชอบว่าคุณอาจจะเป็นอะไรที่เป็นตัวตนที่เป็นคนแข็งแกร่ง เป็นคนสตรองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายนะ ที่จะเข้ามาฟังในคลิปนี้ แรนดอมนี้ หรือ คนที่พูดถึงนี้เขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะ อย่างน้อยเขาก็ชื่นชอบที่คุณทำงานเก่งหาเงินเก่ง เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ไม่ได้อ่อนแอแต่อย่างใดนะคะ แต่รู้สึกว่ามีความที่ อะไรที่มันประทับใจเขาอย่างน้อยก็จะมีเรื่องความเป็นสง่านะ การวางตัวหรือหน้าที่การงานคุณอะดูน่าเชื่อถือนะคะ ดูมีความน่าเกรงใจเกรงขามกันเกิดขึ้นนะ อย่างน้อยคุณก็จะเป็นคนที่แก้ปัญหาเก่งในสายตาของเขานะ ทำงานเฉียบขาดเฉียบไวฉับไว บางทีบางครั้งคุณอาจจะ มีลูกน้องบริวารหรือบางทีคุณออกคำสั่งอะไรทำให้ดูดีบุคลิกดูดี ซึ่งเขาอาจจะมีความประทับใจ ถ้าหากว่าคุณเป็นผู้หญิงด้วยแล้วนะ สามารถคุมลูกน้อง ได้หลายๆคนหรือสั่งการได้หลายๆคนอ่ะ มันมีความที่ลูกน้องมีความเชื่อฟังคุณ เป็นอะไรที่มันน่าประทับใจสำหรับเขามากมายเลยนะ แล้วบางทีถ้าหากว่าเขามองเห็นการทำงานของคุณมีความตั้งใจมุ่งมั่น ที่จะทำให้มันออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็ผลงานออกมาได้ดีด้วยเช่นกัน เขาก็ยิ่งชื่นชอบคุณมากขึ้นนะ เดี๋ยวจะมีการวนกลับสำหรับ คนที่อยู่ห่างไกลกันนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เคยพูดคุยกันบ้างแล้ว แต่อาจจะไม่ได้คืบหน้าอะไรมากมายนะ ก็เดี๋ยวจะกลับมาอาจจะมีอะไรที่เหตุการณ์อะไรที่ ชักนำคุณมาเจอกันอีกทีนะ อาจจะมาในเรื่องของการงานหรือ การพูดคุยติดต่อสื่อสารที่เขาตั้งใจจะมาหาคุณอีกนั่นเอง แต่มาไม่ว่าอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเหล่านี้ มันเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณทั้งสอง ก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าไปนั่นเองนะคะ ความรู้สึกในใจของเขา มันก็เริ่มเบ่งบานมากขึ้น มากขึ้นกว่าครั้งแรกที่เคยเจอกับคุณนั่นเองนะ การที่เจอกันในครั้งนี้ ในรอบนี้รู้สึกว่าเขาน่าจะ ได้เจอคุณบ่อยขึ้นนะ การกลับมาเจอกันในครั้งนี้เราก็รู้สึกว่า เขาประทับใจคุณมากขึ้น ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ มากขึ้นกว่าครั้งแรกที่ได้เจอกัน ไม่ว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือกัน แต่ครั้งนี้จะได้เจอกันบ่อยขึ้น ซึ่งมันก็จะทำให้คุณทั้งสองได้รู้สึกถึงความรู้สึกในใจว่าคิดยังไงต่อกัน หรืออาจจะเป็น เวลาช่วงเวลาที่ทำให้สร้างความสัมพันธ์ให้เกิดขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่จุดประกายทำให้เขาคิดอะไรได้ขึ้นมานะ ที่อาจจะทำให้คุณประทับใจด้วย ไม่ว่ารอบแรกเขาทำอะไรที่อาจจะทำให้คุณเคอะเขินประทับใจบ้างแล้ว ในเรื่องของความมีน้ำใจ ในเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษ ในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ครั้งนี้เขาจะทำให้คุณมีความ รู้สึกประทับใจเขามากขึ้น รู้สึกคิดถึงเขามากขึ้น ไม่รู้เขาไปทำอะไรให้คุณคิดถึงเขามากขึ้นนะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรู้สึกของคุณทั้งสองคนนะ แต่มันจะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น คิดถึงกันมากขึ้น ถ้าหากว่า เขา กับคุณได้ห่างไกลกันอีกที น่าจะเป็นอะไรที่ ไม่อยากจะจากกันมากขึ้นนะ จากก่อนและตอนรอบแรกนะ ไม่ว่าจะ มีความห่างไกลกันนะ มีความสัมพันธ์ที่ซัดเซพเนจรพลัดพรากจากกันบ้างในช่วงก่อนหน้านั้น แต่บอกได้เลย สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันทำให้คุณกับเขามีความรู้สึกที่อาจจะเกิดในเรื่องของความรักกันมากขึ้น เข้าใจกันมากขึ้นนะ ไม่แน่ว่าคุณทั้งสองอาจจะเป็นคู่รักกันก็ได้ บางคนมีสิทธิ์รักคนแดนไกล ต่างถิ่นต่างแดน คนไทยไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นต่างแดน หรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาได้เลย เพราะว่าอยู่ไกลกันอาจจะเป็นคนละประเทศได้เลยนะ ไม่งั้นก็อยู่ไกลกันมากๆ ถ้าหากว่า อยู่ในประเทศเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่จะหมุนให้คุณกับเขาได้มาเจอกันอีกทีหนึ่งนะ นั่นแหละชัดเจนมากพลังงานนี้และในอนาคตมันก็ทำให้ความรักของคุณเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากขึ้น มีความผูกพันกันมากขึ้น มีความรักที่เกิดขึ้นชัดเจนมากขึ้นนะ แล้วถ้าหากว่าจากกันแน่นอนละครั้งนี้จะมีความคิดถึงกันมากมายโหยหากันมากมายเลยนะ มากกว่าตอนแรกๆที่เจอกันอีกเนาะ เพราะว่าอะไรก็บอกไปแล้วว่าช่วงที่คุณกลับมาหากันนี้ จะมีช่วงเวลาที่เจอกันได้นานขึ้นกว่าเดิมกว่ารอบแรก แล้วก็สร้างความผูกพัน สร้างความไว้วางใจ สร้างความประทับใจให้แก่กันนั่นเอง ก็เดี๋ยวจะมีคนนี้ที่จะมาบุกจู่โจม ไม่ใช่ปล้นหัวใจคุณนะ แต่เขาจะเข้ามาเอาชนะใจคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมาก แล้วคุณอาจจะมีอิทธิพล มีเสน่ห์ต่อความรู้สึกต่อหัวใจเขาเช่นกัน บอกได้เลยว่าก็จะเป็นพรหมลิขิตโชคชะตาที่ทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน แล้วคุณจะรู้ว่าความรักที่มีความสุขก็มีอยู่จริงเช่นกัน อาจจะย้อนวัยกลับกลายเป็นรักแบบสมัยวัยรุ่นวัยเรียนเป็นได้ Puppy Love ได้เลยนะคะ อาจจะมีความสดใสมุ้งมิ้งขึ้นอีกทีไม่ว่าคุณกับเขาจะอายุเท่าใดก็ตามนะ แล้วก็รู้สึกว่าคุณอาจจะเก็บเขาไว้ในใจ เอามาคิดพิจารณาอีกทีก็ได้ แต่ว่าฝ่ายเขาล่ะ ฝ่ายเขาว่าคิดถึงคุณอยู่แล้ว ไม่ลืมคุณอยู่แล้วตั้งแต่จากกันไปในครั้งแรกนะ ก็เก็บคุณเก็บความรู้สึกเก็บสิ่งต่างๆ บางทีบางครั้งเขาอาจจะจำอะไรกับคุณเกี่ยวกับคุณได้แม่นยำมากขึ้นก็ได้นะ จะมีอะไรที่เขากับคุณยิ่งพูดกันแล้วยิ่งประทับใจกันมากขึ้น นั่นแหละก็จะเป็นพลังงานแบบนี้เกิดขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกได้อีกอย่างหนึ่งนะว่าคุณก็จะมีความรู้สึกในใจเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ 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 ขึ้นมาละว่า อันเนี้ยเขาทำให้คุณประทับใจมาก ไม่รู้ว่ามันใช่ความรักหรือเปล่า แต่รู้ว่าคุณชอบเขา บางทีก็แอบไปกรี๊ดคนเดียวก็ได้นะคะ สิ่งที่เขาทำให้กับคุณ สิ่งที่เขาน่าจะเป็นอะไรที่ ดูแลเอาใจใส่คุณได้ดี เป็นสุภาพบุรุษนะ สิ่งที่เขาทำให้คุณพูดคุยกันใกล้ชิดกันเขาจะทำให้คุณประทับใจ อันนี้คุณจะรับรู้ได้ด้วยตัวเองนะ ถ้าหากว่าใครตรงพลังงานนี้ น่าจะรับรู้แหละว่าเขาทำอะไรกับคุณบ้าง หรือทำอะไรให้คุณประทับใจบ้างนะคะ บางทีบางครั้งเขาอาจจะสัญญาว่า หรือเขาจะรู้สึกขึ้นมาในฝ่ายเขานะ ไม่รู้เขาจะบอกคุณไหมว่าเขาอยากจะสัญญาว่าเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจในเรื่องของความรัก เขาจะไม่ยอมให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาได้จบสิ้นไป เพราะในเรื่องของการไม่เข้าใจหรือการมีคนอื่นเข้ามาเลย เขาน่าจะเข้ามาพูดคุยหรือให้ความสัญญีสัญญาหรือทำอะไรที่ทำให้คุณแบบประทับใจเขานะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาน่าจะเข้ากันได้ดีละเพราะว่าต่างคนต่างเอื้อทรกันต่างคนต่างเข้าใจกันต่างคนต่างแบบว่าไม่เอาเปรียบกันนั่นเองนะ เป็นอะไรที่ความสัมพันธ์ไปกันได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวเนาะนั่นแหละก็จะเป็นอีกในรูปแบบหนึ่งนะคะที่อยู่ในพลังงานของแรนดอมนี้ในคลิปนี้นะ ถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องแต่บอกได้เลยว่าเขาก็ยังมีแบบยังอยากจะเดินทางเข้ามาหาคุณอยู่เรื่อยๆ ไม่ท้อในเรื่องของการมาหาไม่ท้อในเรื่องของการเดินทางนะ บางทีคนคนนี้อาจจะมีหน้าที่การงานเกี่ยวกับการเดินทางซะเป็นส่วนใหญ่บางทีก็ท่องโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับออนไลน์ได้เลยทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ได้นะ แล้วรู้สึกว่าทางฐานะการเงินของคุณและเขาก็ไม่ได้ด้อยกันนะ ก็เป็นคนที่มีฐานะที่ดีเลยนะคะ ที่ไม่เดือดร้อน และถ้าหากว่าเขาได้กลับไปยังที่ที่เขาอยู่ไม่ว่าจะประเทศเขาหรือที่ที่เขาไปทำงานไกลอยู่กับคุณนั่นเอง เขาจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะ ในการที่ได้เจอกันครั้งนี้ รู้สึกว่าเขาจะทั้งประทับใจ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้เจอคุณที่ได้รู้จักกับคุณมากขึ้น แต่มันก็ทำให้เขาคิดถึงคุณมากเช่นกัน และในอนาคตนะ เขาน่าจะ อยากจะกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณนะ เพราะว่าอะไรการกลับไป ของเขาในครั้งนี้น่าจะเป็นอะไรที่จดจำระหว่างคุณกับเขามากขึ้นนะ ไม่มีวันที่จะลืมคุณออกไปจากหัวใจนะ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นเลย ไม่อยากจากกันนั่นเองนะ แต่ก็ในเรื่องของการงานการเงินนะ มันก็อาจจะมีช่วงเวลาที่คุณกับเขา จะได้เจอกันบ้าง ไม่ได้เจอกันบ้างนะ นี่แหละมันก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะเจอแบบนี้อยู่นะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม เดี๋ยวก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะ ช่วงแรกๆคุณกับเขาอาจจะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางทีก็อาจจะมาไปไปเจอกันบ้างไม่เจอกันบ้างแต่ติดต่อสื่อสารออนไลน์กันตลอดนะ ถ้าอยากคุยกัน แล้วแต่ว่าความถี่บ่อยครั้งก็อยู่ ขึ้นอยู่กับแต่ละคู่แต่ละคนด้วยนะ แต่ไม่ได้แบบว่า จากกันเพราะมีเรื่อง คนอื่นมีเรื่องเขานอกใจอันนี้ไม่มีนะ น่าจะเป็นเรื่องของการงานมากกว่านะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบทำให้เสียใจกันทั้งสองฝ่ายหรอก แค่มีความคิดถึงกันมากๆนะ มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้น แต่ในอนาคตนะเขาอาจจะทนความคิดถึงแบบนี้ไม่ไหว เขาอาจจะทนกับการที่อยู่ไกลคุณไม่ได้นะ คิดถึงมากรอคอยว่าเมื่อไหร่จะได้เจอกันอีกนะ นับวันนับเดือนเข้าไปนะคะว่าเจอกันอีกทีเมื่อไหร่อีกกี่เดือนอะไรประมาณนี้นะ บางทีก็ 2-3 เดือนก็อาจจะเจอกันบางทีก็ปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยปีละครั้งสองครั้งได้เลย ซึ่งต่อไปนี้ถ้าเขากลับมาเจอกับคุณอีกทีนึงนะ เขาจะกลับไปแล้วก็ใจเขาจะไม่ปกติเลยนะ จากที่ทำอะไรที่ปกติของเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แหละ แต่รู้สึกว่าเขาจะคิดถึงคุณมากแล้วอยากเจอคุณ เร็วขึ้นมากกว่าเดิมนะ แล้วก็บอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่อึดอัดมากๆที่รอคอยวันเวลาที่จะเจอคุณนั่นเองนะ นั่นแหละเป็นความรู้สึกของคุณกับเขาที่จะได้ เจอกันแล้วก็จะเกิดขึ้นแบบนี้นะ แล้วรู้สึกว่า บางทีบางครั้งเขาก็อยากไปหาคุณตอนนี้เลยตอนที่เขาคิดถึงคุณนั่นเอง นี่ก็คือความรู้สึกของเขาคิดถึงคุณมากๆนะ คนที่อยู่ไกลกันจะได้เข้ามาเจอกันอีกทีแต่ครั้งเนี้ยบอกได้เลยว่าเขาจะมอบหัวใจให้คุณกลับไปตัวเปล่าแน่ๆนะคะ นั่นแหละสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะ แล้วมาดูกันต่อนะคะว่า จะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกๆท่านก็อย่าลืมนะมันเป็นดวงสุ่มเนาะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ นั่นแหละนะ ต่อไปนี้นะ คุณอาจจะมีช่วงเวลาที่ใช้ ร่วมกันในการพักผ่อนท่องเที่ยวการเกิดขึ้นนะ นั่นแหละคือสิ่งที่อาจจะเจอ อาจจะได้สบายใจสบายกาย เจอกันแล้วมีความอบอุ่นใจ บางทีอาจจะไปท่องเที่ยวด้วยกันได้เลยนะคะ แล้วก็ มันเป็นการ เพิ่มพลังความรู้สึกดีๆ ให้คุณมีความรู้สึกกระปรี้กระเป๋าไม่ว่าคุณหรือเขานั่นเองนะ นั่นแหละ จะพยายามเข้ามาพูดคุยติดต่อกับคุณมากเลยคนคนนี้นะ เดี๋ยวมันจะมีความอัศจรรย์เกิดขึ้นในความรู้สึกของคุณกับเขานะ คุณกับเขาจะรับรู้ได้เองว่า คุณมีความสุขใจมากแค่ไหนที่จะเจอกันที่จะอยู่ร่วมกัน ตอนแรกคุณก็ไม่คิดหรอกว่าเขาจะสร้างความรู้สึกสบายใจ สร้างความรู้สึกผูกพันให้กับคุณได้มากขนาดนี้นะ บางสิ่งบางอย่างมันอาจจะเกินคาดขึ้นมานิดนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ นั่นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจจะคอยดูว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คุณคิดไหมนะคะ ความสัมพันธ์นี้บางทีบางครั้งคุณอาจจะ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นรักแท้หรือจบกันด้วยดีไหม ไม่รู้ว่าจะเป็นคู่ของกันจริงๆไหมนั่นแหละนะ อาจจะใช้เวลา ดูแล ทดสอบความรู้สึกดูแล ความคิดความสัมพันธ์ของเขากับคุณนั่นเอง แต่ไม่ว่าอย่างไรจุดหมายปลายทางคุณกับเขาอาจจะ มี เป็นจุดหมายปลายทางเดียวกันก็เป็นไปได้นะ เดี๋ยวคุณก็จะได้รับรู้ความจริงนะว่าเขาจริงใจกับคุณมากแค่ไหนเนาะ และนี่ก็คือเส้นทาง ของชีวิตเส้นทางของความรู้สึกที่คุณกับเขาอาจจะได้มาเจอกันนะคะ เติมเต็มให้แก่กันและกันก็ได้นะ อาจจะเป็นความรู้สึกเป็นพลังงานความ รักอีกอย่างอีกรูปแบบหนึ่งนะที่คุณกับเขาจะได้เจอกัน อาจจะเป็นในเรื่องของความอัศจรรย์ในสิ่งที่คุณจะได้เจอนะ ไม่รู้ว่า บางทีเจอกันโดยแบบ ไม่คิดว่าจะเป็นคู่กันก็ได้ บางทีติดต่ออะไรกันอยู่ดีๆ หรือเจอกันแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาจีบคุณนะ แต่ว่าเจอกันแล้วเขารู้สึกว่าผูกพันหรืออยากจะพูดคุยกับคุณต่ออะไรประมาณนี้นะ นั่นแหละนี่ก็เป็นอีกแรนดอมหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นนี้นะเป็นไปได้ไหมสำหรับ คนที่เกิดในลัคนา หรือราศีใดบ้างนะคะ มีชาวลัคนานะคะ เมถุน เมษเมถุนธนูนะ แล้วก็ ธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็พิจิกด้วยนะคะ ถ้าเป็นวันเกิดก็จะเป็น วันพฤหัสวันอังคาร วันพุธ วันเสาร์ วันศุกร์นะ แล้วก็ วันอังคาร นะคะ เป็นไปได้ชัดเจนนะ โอเค ถ้าใครไม่ทัน ฟังไม่ทันนะ กดดูใหม่ได้เลย replay หรือย้อนกลับไปได้เลยนะคะ ก็เป็นอีก random หนึ่งนะคะที่เป็นดวงสุ่มขึ้นมา ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามนะคะ ที่ชื่นชอบพลังงานที่จะทำขึ้นมานะ เดี๋ยวก็ลองติดตามในคลิปอื่นๆด้วยนะ ว่าจะมีความเป็นไปได้หรือตรงกับ สิ่งที่คุณได้เจอพบเจออยู่หรือเปล่านะคะ ขอให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆท่านละกันนะ น้อมรับสิ่งดีๆเข้าไปนะคะ ขอให้เจอความรักดีๆ ขอให้เจอพลังงานที่แท้จริง เนื้อคู่ที่แท้จริงเกิดขึ้นนะ แล้วก็อย่างอื่นสิ่งอื่นใดก็คือหน้าที่การงาน ขอให้มีความมั่นคงมากขึ้นนะ การงานก็มีความเจริญ งอกงามมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เนื้อคู่ก็เจอกันไวๆ ถ้าเจอแล้วก็รักษากันดีๆนะ นั่นแหละ อย่างที่สำคัญก็คือขอให้มีสุขภาพ แข็งแรงกันทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีค่ะ